บทที่ 6246 ตระกูลรอธชายงั้นหรือ เมื่อได้ยินคำพูดของหงห้าเย่เฉินก็ขมวดคิ้วเล็กน้อยแล้วพูดว่า คุณกำลังพูดถึงวอลเตอร์และพ่อของเขาหรือเปล่า ใช่ครับ หงห้าพยักหน้าหัวเราะแล้วพูดว่า นั่นคือคนอเมริกัน ผู้ชายที่วางยาพิษพ่อของรองประธานหวังตงและทำให้พ่อของเธอเป็นโรคไตวาย เขามันแย่มากเขาและพ่อมักจะพูดเสมอว่าพวกเขาเป็นสมาชิกของตระกูลรอธชายไม่ใช่หรือครับ เย่เฉินโบกมือแล้วพูด พวกเขาไม่ได้มาจากตระกูลรอธชาย เป็นไปไม่ได้ที่ตระกูลรอธชายจะมีแซ่ฮอกวิท หลังจากพูดอย่างนั้นเย่เฉินก็คิดอยู่พักหนึ่งแล้วพูดว่า ฮอกวิทนามสกุลนี้น่าจะเป็นนามสกุลของชาวยิว พวกเขาอาจจะเป็นญาติของตระกูลรอธชาย เมื่อมาถึงจุดนี้เย่เฉินก็ตระหนักได้ทันที ผมคงคิดออกแล้วสตีฟคนนี้มาที่จินหลิงเพื่อตามหาสองพ่อลูกเพราะชายชราของเขาเพิ่งหายดีและต้องการที่จะเป็นผู้นำตระกูลต่อไปอีกสัก2-3 ปี เขาอาจจะพยายามเอาชนะใจญาติเหล่านั้น หงห้าพูดอย่างเร่งรีบ อาจารย์เย่ตามที่คุณพูดเด็กคนนี้มาที่จินหลิงเพื่อต่อสู้กับคุณใช่ไหม ไอ้หยา แล้วพวกเราจะจัดงานเลี้ยงหงเมินให้เขาดอกจันพรุ่งนี้ให้เขาทานอาหารให้อิ่มหนำสำราญ แล้วจับเขาไปที่ฟาร์มสุนัขโดยตรงเพื่อให้เขาเป็นเพื่อนกับชายสองคนนั่น เย่เฉินหัวเราะและพูดว่า โอ้ไม่สตีฟเป็นรองผู้นำของตระกูลรอธชายซึ่งเทียบเท่ากับเจ้าชายสมัยโบราณ ฮอกวิทคนนี้น่าจะเป็นลูกของเจ้าหญิงชราหลังจากที่เธอแต่งงานแล้วและอาจไม่ใช่พี่สาวแท้ๆของสตีฟญาติคนนี้อยู่ห่างออกไปหากเขามีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกันจริงๆเป็นไปไม่ได้เลยที่สองพ่อลูกจะถูกขังอยู่ในฟาร์มสุนัขของคุณเป็นเวลานานโดยที่ไม่มีแม้แต่ตระกูลรอธชายออกมาตามหาเช่นนี้ หงห้าพยักหน้านั่นมันก็จริงนอกจากนี้ หลังจากพูดอย่างนั้นเขาก็ถามอย่างรวดเร็วอาจารย์เย่เนื่องจากเด็กคนนี้มาที่นี่เพื่อหาคนและเขาก็มาเจอหัวหน้าฟาร์มสุนัขถ้าเขาต่อต้านคุณนั่นจะไม่เป็นปัญหาที่ไม่มีที่สิ้นสุดในอนาคตหรอกใช่ไหม เย่เฉินกล่าวด้วยรอยยิ้มสุนัขทุกตัวที่คุณเลี้ยงในฟาร์มสุนัขนั้นมีความสำคัญแม้ว่าคุณจะมอบมันทั้งหมดแก่สตีฟเขาก็ไม่กล้าที่จะหือกับผม หลังจากพูดอย่างนั้นสีหน้าของเย่เฉินก็เริ่มจริงจังและพูดว่าเอาละในเมื่อเขาจะมาที่นี่เพราะประเด็นนี้แล้วก็อย่าแซงทำเป็นโง่และขี้ขลาดต่อหน้าพวกเขาเลยแค่เตรียมรถตู้กระจกทึบไว้ พรุ่งนี้ผมจะถามเขาตอนทานอาหารตามตรงไปเลยว่าเขามาหาพ่อลูกคู่นั้นจริงๆหรือเปล่าถ้าใช่หลังงานเลี้ยงก็พาเขาขึ้นรถทันทีพาเขาไปเยี่ยมชมฟาร์มสุนัขและปล่อยให้เขาพบกับวอลเตอร์และพ่อของเขาเมื่อพบกันแล้วก็รอดูซิว่าเขาจะกล้าพอไหม กล้าพอที่จะยึกยักอีกครั้งหรือเปล่า หงห้าพยักหน้าอย่างหนักโดยไม่คิดว่าเรื่องรถไม่มีปัญหาครับ ยานพาหนะเชิงพาณิชย์ที่คาสิโนใต้ดินหลายแห่งที่อยู่ภายใต้หงดูแลรับและส่งแขกนักเสี่ยงโชคทั้งนั้นและไม่สามารถมองเห็นได้จากภายนอก นับประสาอะไรที่จะเล่นไพ่ไปด้วย แล้วชมบรรยากาศรอบๆเมืองจินหลิงไปด้วย เมื่อถึงเวลาหงจะให้คนเตรียมยานพาหนะมาหนึ่งคันครับ เยี่ยมมาก เย่เฉินยิ้มนิดๆแล้วถามว่า แล้วอาจารย์หงเทียนช่วงนี้กำลังทำอะไรบ้าง หงห้ากล่าวว่า อาจารย์หงเทียนก็เหมือนเดิมครับ เขากำลังสอนวิชาบูให้ทุกคนในห้องโถงวิชาบู เย่เฉินพยักหน้าและพูดว่า งั้นคุณไปบอกอาจารย์หงเทียน ว่าผมจะรอเขาอยู่ที่ห้องทำงานของผู้จัดการทั่วไปนะ ได้ครับ หงห้ากล่าวว่า งั้นเชิญอาจารย์เย่ไปรอที่สำนักงานก่อนฉันจะแจ้งให้อาจารย์หงทราบทันที โรงแรมบ่อน้ำพุร้อนมีห้องพักหลายร้อยห้องซึ่งสามารถรองรับแขกได้หลายพันคนและพนักงานหลายร้อยคน ขณะนี้ไม่เปิดให้บุคคลทั่วไปเข้าชมอีกต่อไปและให้บริการเฉพาะสาวกบูและบุคลากรบริการสนับสนุนเพียงไม่กี่ร้อยคนเท่านั้น ทำให้ห้องและสถานที่ส่วนใหญ่ว่างเปล่า เย่เฉินนั่งอยู่ในห้องทำงานของผู้จัดการทั่วไปสักพักหนึ่ง หงฉางชิงซึ่งสวมชุดถังก็รีบไปที่ประตู หลังจากเคาะประตูและได้รับอนุญาตจากเย่เฉินแล้ว เขาก็ผลักประตูเปิดออกและพูดด้วยความตื่นเต้น โอ้อาจารย์เย่ท่านไม่ได้มาที่นี่เพื่อแนะนำผู้น้อยในการฝึกฝนลูกศิษย์มาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ ผู้น้อยก็รอแล้วรอเล่าวันนี้นึกไม่ถึงว่าจะโชคดี เย่เฉินประหลาดใจเล็กน้อยแล้วพูดแซวไป อาจารย์หงเทียนท่านกลับมาที่ประเทศจีนไม่นานนึกไม่ถึงว่าท่านจะได้เรียนรู้มารยาทในประเทศอย่างรวดเร็วเยี่ยงนี้ ไอ้หยา ไม่มีกล้ากล้า หงฉางชิงโบกมืออย่างรวดเร็วแล้วพูดอย่างจริงจัง อาจารย์เย่ในความเห็นของผู้น้อยท่านมีความสามารถพิเศษเป็นเกียรติของฉันแล้วที่จะมีโอกาสในการรับฟังคำสอนจากท่านด้วยตนเอง เย่เฉินเห็นว่าเขาจริงใจมากแต่ถึงกระนั้นเขาก็พูดอย่างถ่อมตัวมาก อาจารย์หงเทียนผมความรู้น้อยเกี่ยวกับทักษะวิชาบูต่างจากคุณที่มีความรู้ทางทฤษฎีมากมาย และประสบการณ์เชิงปฏิบัติที่สำคัญกว่านั้นคุณได้สอนลูกศิษย์ในสำนักเต๋าไท่เจิ้นมามากมาย และคุณก็ถ่ายทอดได้ยอดเยี่ยมมาก ท่านในฐานะผู้อาวุโสรุ่นน้องอย่างฉันจะมีคุณสมบัติอะไรที่จะให้คำแนะนำเกี่ยวกับทักษะวิชาเหล่านี้ ที่ไปที่มาของคำว่างานเลี้ยงหงเมินซึ่งในนวนิยายจีนหรือภาพยนตร์จีนมักกล่าวถึง คำแปล งานเลี้ยงที่ประตูห่านป่า เป็นเหตุการณ์หนึ่งที่เกิดใน 206 ปีก่อนคริสตกาลเป็นส่วนหนึ่งของสงครามฉู่ฮั่น 206-202 ปีก่อนคริสตกาล อันเป็นสงครามภายหลังสิ้นสุดราชวงศ์ฉิน เป็นการแย่งชิงความเป็นใหญ่ระหว่างเซี่ยงอี้ หรือช่อปาอ๋องแห่งรัฐฉู่กับหลิวปังแห่งรัฐฮั่น ปฐมกษัตริย์ราชวงศ์ฮั่น โดยสถานที่เกิดเหตุในปัจจุบันคือหมู่บ้านหงเมินเปาในอำเภอหลินตงเมืองซีอาน สรุปแล้วก็คือเป็นงานเลี้ยงลอบสังหาร แอดมินอาจารย์เย่แปลและเรียบเรียง บทที่ 6247 หลังจากพูดอย่างนั้นเย่เฉินก็ถามเขาว่าช่วงนี้ทุกอย่างโอเคไหม หงฉางชิงยกมือขึ้นแล้วพูดด้วยความเคารพ เรียนอาจารย์เย่ทุกอย่างเรียบร้อยดีที่นี่ฉันมีไท่เจิ้นหุนหยวนเต๋าที่คุณมอบให้ฉันทุกคนมีรากฐานที่มั่นคงมากสำหรับทักษะทางจิตที่ตามมาความก้าวหน้าของสาวกกลุ่มนี้เท่าที่ฉันเคยเห็นเคยสอนมาตลอดหลายปีเร็วที่สุดแล้ว เย่เฉินนึกถึงลูกศิษย์ของเขาหลงซือฉีซึ่งก่อนหน้านี้ผู้หญิงคนนี้ได้นำสาวกไท่เจิ้นเต๋าทั้งหมดมายังประเทศจีนและมอบตัวเป็นลูกศิษย์ของตัวเอง อย่างไรก็ตามเขาไม่มีเวลาจัดการมันจึงมอบหน้าที่นี้ให้กับหงฉางชิงเพื่อฝึกฝน ดังนั้นเขาจึงถามอย่างสงสัย เหล่าสาวกของไท่เจิ้นเต๋าของคุณการฝึกฝนเป็นอย่างไรบ้าง หงฉางชิงพูดอย่างเร่งรีบ เรียนอาจารย์เย่สาวกไท่เจิ้นเต๋าทุกคนฝึกฝนเร็วกว่าตอนที่พวกเขาอยู่ที่สหรัฐอเมริกามาก ส่วนเด็กสาวซือฉีนอกเหนือจากการฝึกฝนทุกวันตอนนี้เธอพยายามอย่างหนักต่อสู้เหมือนซาบุโรที่สิ้นหวังดอกจันไม่มีผิด และเธอก็ก้าวหน้าอย่างรวดเร็วสำหรับเธอแล้วเกินความคาดหมายของฉัน หลังจากพูดอย่างนั้นหงฉางชิงก็อดไม่ได้ที่จะถอนหายใจ แต่ในแง่ของความเร็วและความก้าวหน้า ซือฉีทำได้เพียงอันดับสองเท่านั้น ในหมู่พวกเขาคนที่ก้าวหน้ามากที่สุดคือคุณหนูอิโตะ อย่างเมื่อเร็วๆนี้ในช่วง2 วันที่ผ่านมาสถานะของคุณหนูอิโตะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง แม้แต่ฉันเองก็ยังไม่เข้าใจ มันไม่น่าเชื่อจริงๆ และฉันไม่รู้ว่าตอนนี้คุณหนูอิโตะอยู่ในสถานะไหนแล้ว เย่เฉินถามด้วยความประหลาดใจ คุณบอกว่านานาโกะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เหรอ ใช่ครับ หงฉางชิงพยักหน้าอย่างหนักและชมเชย ความเข้าใจของคุณหนูอิโตะนั้นดีที่สุดที่ฉันเคยเห็นมาหลายปี เธอทำให้ผู้คนรู้สึกถึงความมีชัยซึ่งน่าทึ่งมาก พูดตามหลักเหตุผลแล้วนานาโกะเพิ่งเข้าสู่การฝึกฝนเมื่อไม่นานมานี้ เย่เฉินอดไม่ได้ที่จะอยากรู้อยากเห็น แม้ว่าเธอจะเคยทานยาฟื้นฟูที่เขาให้ไว้ก่อนหน้านี้ และร่างกายของเธอก็ดีขึ้นมากจริงๆ แต่เธอยังคงต้องเดินทีละขั้นอย่างช้าๆเพื่อเรียนรู้ แม้ว่าความเร็วในการฝึกฝนของเธอจะเร็วกว่าคนทั่วไป แต่เย่เฉินก็รู้สึกว่ามันจะไม่ทำให้หงฉางชิงรู้สึกประหลาดใจขนาดนี้ ดังนั้นเขาจึงพูดว่า ยังไงก็ตามวันนี้คุณอิโตะอยู่ที่นี่หรือเปล่า หงฉางชิงพูดอย่างเร่งรีบ ในขณะนี้คุณอิโตะอยู่ที่ห้องโถงฝึกฝนครับ เย่เฉินพยักหน้าและพูดว่า อาจารย์หงเทียนคุณไปแจ้งคุณอิโตะและขอให้เธอมาพบผมที่นี่ นอกจากนี้หลังจากการบรรยายของวันนี้บอกสาวกทุกคน ว่าพรุ่งนี้เช้าผมมีของขวัญให้ทุกคนคุณช่วยนับจำนวนคนขอเป็นตัวเลขที่แม่นยำหน่อยนะ ก่อนหน้านี้เพื่อให้สาวกที่นี่ก้าวหน้าเร็วขึ้น เย่เฉินได้เตรียม เยลลี่ ไว้สำหรับพวกเขาเป็นพิเศษและส่วนผสมออกฤทธิ์ในนั้นก็เป็นน้ำยาเม็ดฝึกฝนตามธรรมชาติที่ปรุงด้วยตัวเอง อย่างไรก็ตามเนื่องจากตารางงานที่ยุ่งของเขา เดิมทีเย่เฉินต้องการรอจนกว่านานาโกะ ชินเอ่าเสวียน เฉินเจอข่ายและหงห้าทั้งหมดจะเข้าสู่การฝึกฝนจิตอย่างแท้จริง จากนั้นจึงแจกจ่ายยาน้ำฝึกฝนให้กับสาวกเพื่อช่วยพวกเขาเร่งการฝึกฝน แต่ต่อมางานค่อนข้างยุ่งและเขาไม่มีเวลามาแจกเยลลี่ให้กับสาวกที่นี่ ตอนนี้มีสาวกที่นี่มากขึ้นกว่าเดิม ยกเว้นนานาโกะ ชินเอาเสวียนส่วนเด็กสาวคนอื่นๆพวกนางส่วนใหญ่เป็นสมาชิกของตระกูลเหอและทหารวังมังกร แต่ต่อมาหลงซือฉีซึ่งมีบุคลิกเหมือนเสือเล็กน้อยได้ย้ายสำนักไท่เจิ้นเต๋าทั้งหมดมายังประเทศจีนโดยตรงดังนั้นจำนวนผู้คนที่นี่จึงมากกว่าเดิมมาก โชคดีที่เขาติดตั้งอุปกรณ์มีระบบเติมของเหลวเยลลี่ที่เรียบง่ายในวิลล่าระดับกลางของเขาในชองเซลีเซ่แล้วจะมีเวลาเติมอีกชุดในบ่ายวันนี้ หงฉางชิงไม่รู้ว่าเย่เฉินมีของขวัญอะไรให้กับทุกคนดังนั้นเขาจึงพูดด้วยความเคารพไม่ต้องห่วงครับอาจารย์เย่ฉันจะแจ้งให้คุณหนูอิโตะทราบทันทีสำหรับจำนวนคนในปัจจุบันหากผู้น้อยจำไม่ผิดทั้งหมดควรจะเป็น426คน แต่ในช่วงเวลานี้ประธานเฉินได้ไปที่เยนชิงถ้ารวมเขาด้วยก็มี427คนครับ โอเคเย่เฉินพยักหน้าแล้วพูดว่าผมจะแจ้งให้ประธานเฉินกลับทีหลังพรุ่งนี้8 โมงเช้าทุกคนจงรวมตัวอยู่ที่ห้องโถงฝึกบู ซาบุโระผู้สิ้นหวังนี่คือฉายาของหนึ่งในวีรบุรุษเขาเหลียงซานชื่อฉีซิ่วเกิดที่เจียงหนานจังหวัดเจี้ยนกัง จินหลิงพ่อแม่ของเขาเสียชีวิตตั้งแต่เขายังเด็กเขาดิ้นรนปากกัดตีนถีบมาตลอดชีวิตและยอมแม้เสียสละชีวิตตัวเองเพื่อปกป้องผู้คนเมื่อเขาเห็นความอยุติธรรมบนท้องถนน เขาตามอาไปขายแกะและม้าที่ต่างเมืองอาของเขาเสียชีวิตระหว่างทางและเขาสูญเสียทุนทั้งหมดและอาศัยอยู่ที่จี้โจวเขาอาศัยอยู่ในจี้โจว โดยขายฟืนเพื่อหาเลี้ยงชีพเขาเก่งวิชาบูและชอบต่อสู้กับความอยุติธรรมเขาจึงได้รับฉายาว่าซาบุโระผู้สิ้นหวังบนเส้นทางของจี้โจวเขาและหยางซงกลายเป็นพี่น้องร่วมสาบานเนื่องจากการต่อสู้กับความอยุติธรรมต่อมาเขาได้เข้าร่วมกับวีรบุรุษเขาเหลียงซานและกลายเป็นแม่ทัพของกองทัพทหารราบ แอดมินอาจารย์เย่แปลและเรียบเรียง